สวัสดีครับ พบกับช่องเซาะว่าหากิ๋นเจียงฮายนะครับ นี่แมงมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านถลองนะครับ หื้อมันเหลือเป๋นแมงมัน ตี้เปิ้นขายกั๋นกิโลละ 1,000 ป๋ายนี่นะครับ มาผ่อวิธีก๋านถลองแมงมันกั๋นนะครับ ตอนนี้เปิ้นก่ำลังเตรียมก๋านนะครับ
เดือนว่าของบ้านของผู้หานเนาะ เดือนของผู้หานอย่างนี้วะ
เออ อันก็ มันก็เหี่ยวอะ อันก็ของมันนะเนาะ
ใจ้ นี่ของปัน พอคนเดียวมัน
อ่ะ อันนั้นมันใหญ่กว่านี้ มันโฮ่งกว่านี้
ใหญ่กะ นี่มันน้อย นี่ต๋ามยากคนเดียวกะ นี่สั่นอ่ะ สั่นยากเนี่ย นี่ก็มี
ถึงบอกมันแล้วว่ามันจะมีเนี่ย
มันเป๋นเต้งหมดเลยครับป่ะ โอ้ มันก็จะเป๋นแม่แล้วนะป่ะ
ผมว่าแล้ว
ไม่ทราบนี่นะ
โอ้ เหี่ยวอกนี่ก็เข้าต๋า สงสัยอะ ตกหายแต่บ่ตกหาย จะลืมเอานั่นอะ ลืมเอาลงอะ
อันนี้โป้น้ำมันอย่างนี้
ฮะ
ดำๆ นี่ น้ำบ่ได้นี่ก่ะ น้ำมันยังก็ได้ขึ้น
หาก้นน่ะ
มันใส่น้ำให้จ้ะ ที่สามอะ ใส่น้ำ
ฮะ
เอาน้ำใส่มันที่สามใส่ เก่งมันใส่มันยัง
ใส่น้ำอันนั้น เต็มนี้เนาะ
ขี้หญ้ามันจะลอยขึ้นมานะ ขี้หญ้า แตกไปจะนักเนี่ย
ใส่ปุ้นป่ะ
ใส่นักๆ น้ำ
พวกอะ
ใส่หื้อมันยาก นี่ใส่นี่หน่อยเนาะ เอาขี้หญ้าออก
บ่ถึงก็ใกล้เคียงนะแม่
ประมาณ 8 ขีดนี่แหละ
พิถีพิถันนี่เพื่อผู้บริโภคเนาะ ว่าพิถีพิถันนี่เพื่อผู้บริโภค คนขุดนี่มันได้บริโภคอะ เอาแก๋งก่อนนี่ ฮะ ลุงจื้น ลุงจื้น เอาแก๋งก่อ ก่ายแล้วก้า
ฮะ
เอาแก๋งก่อ เอ๊ะ ก่ายแล้วก้า
ต้มแก๋งก่อ
แก๋งอะ
มีตังค์
มีตังค์ป่ะ
อ้าว กำ
ขี้ดิน ขี้หญ้า
มาเขย่าลงกำเดียว
อันนี้ออกเหรอบ่ น้ำนี่
ตอกฟังฮะ
เออ เอา เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างนี่เห็นกำ
เนี่ย
โอ้ ถึงอยู่เนอะ กิโลน่ะ
เอาน้ำมาหดเหียกำเหรอ เนี่ย ขี้หญ้าเต็มเลย
ขี้หญ้า
ใส่น้ำก่อน
นี่ก็เอาใส่ในกะละมังเอากะ น้ำหดเอาบุญเข้าไปข้างในดีกะ
ยี่คุณ
มาเหมือนกันเจ็บ
เรียบร้อยครับ ฉลองไข่แมงมัน
ใส่ก๊อกหมอฮะก๊อกนั่นก็
ครับ แก่นบักเอฟเลย ใหญ่ๆ ทั้งนั้น